สำหรับผู uh, ้ชมที like, wow. <rees> <Oliver> okay. ่มีอายุ18ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่อายุน้อยกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำอีแกบ้านน้ำลาพพอไรไม่รู้เรื่องสอรีนก่อนถ้าไม่ไงถ่ตนนคะดหัว มนก็คือซีรีส์วัยรุ่นนอกกระแสครับที่กล้าหยิบเอาเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงในสังคมวัยรุ่นไทยมาตีผ่ากันแบบไม่กลัวคมกันไกลเซนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นฉากมีอะไรกันในห้องน้ำโรงเรียนของนักเรียนชายหญิงคู่หนึ่งฉากนักเรียนสุบุรีที่มีให้เห็นกันเกือบทั้งเรื่องฉากนักเรียนชายยกพวกตีกันหรือแม้แต่ฉากล่อแหลมที่มีนักเรียนชายจูบปากกันเอง ไปเล่นแขวนคอกับเพื่อนก็เอาเศษผ้าเอาเชือกเนี่ยมาผูกเป็นห่วงผูกอยู่ใต้ต้นหูกวางแล้วก็เอาเอาหัวเอาคอเนี่ยนะฮะคล้องไปกับเชือกที่ตัวเองผูกเอาไว้ตรงต้นหูกวางเด็กไปดูละครเรื่องแรงเงาตอนที่ออกอากาศเมื่อ22ตุลาคมนะฮะ